สนับสนุนโดย SB Design Square ปรากฏการณ์ดีไซน์จากทั่วทุกมุมโลก
은하수다방 문 앞에서 만나
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
마시며
กลับเข้าสู่ช่วงพาชิลนะคะ วันนี้ค่ะลีจะพาไปชิลที่เด็ด ๆ แต่ว่าขอไม่บอกดีกว่าค่ะ ว่าไปชิลที่ไหน ไปชมกันเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงพาชิวในวันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่พิพิธภัณฑ์โชคชัยครับ ที่นี่จะเป็นการรวบรวมของสะสมของคุณโชคชัย ผู้สร้างตำนานคาวบอยไทยแห่งฟาร์มโชคชัย ซึ่งถูกเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีเลยล่ะครับ บริเวณด้านนอกก็จะเป็นส่วนของสัตว์เผือกนานาชนิดที่หาชมได้ยากนะครับ อาทิ สิงโตเผือก อีกาเผือก จระเข้หรือลิงเผือกเป็นต้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องโชว์ของเครื่องใช้ลวดลายเบญจรงค์ที่มีการจำลองลวดลายตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลปัจจุบันเลยล่ะครับ ในพิพิธภัณฑ์โชคชัยแห่งนี้เขามีการแบ่งออกเป็น 5 โซนด้วยกันนะครับ ชั้นที่ 1 จะเป็นเกี่ยวกับรถยนต์หาชมยาก
은하수다방 문 앞에서
อย่างคันนี้ก็เป็น Mercedes-Benz 300 SL Gullwing สุดยอดยนตกรรมในระดับตำนานเลยล่ะครับ
매일 똑같은 노래를 듣다가 온다네. 그대는 모래졌지 않은
ชั้นที่ 2 จะเป็นห้องชมเขาสัตว์และจำลองสัตว์นานาชนิดนะครับ ไฮไลท์ของชั้นนี้ก็คืองาช้างสีดำที่มีเพียง 2 คู่กับ 1 กิ่งในประเทศไทยเท่านั้นครับ
감출 수가 없다네. 그대 나에게 무슨 말이라도 해줘. 나는 진짜 내 무지개를 띄워주리. 하루도
ที่ชั้นนี้ยังมีอาวุธคู่ใจคาวบอย คือสุดยอดปืนชนิดต่างๆ มากกว่า 400 กระบอก
못 죽고 그대 없는 홍대 성수동 신촌이 대이태원 걸어다닐 수도 없지.
และยังมีกล้องถ่ายภาพและเลนส์ชนิดต่างๆ อาทิเลนส์มุมกว้าง เลนส์ถ่ายดวงจันทร์ หรือว่าจะเป็นกล้องสีทองที่เป็นรุ่น Limited Edition เลยล่ะครับ
그대 나에게 무슨 말이 라도
ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะห้องถัดมาจะเป็นห้องโชว์คริสตัลล้ำค่ากว่า 500 ชุดจากชวาลอฟสกี้ครับ
진짜 내 무지개를 띄워주리. 하루도 이틀도 사흘도 배겨낼 수가 없네. 못 살고 못 죽고 그대 없는 홍대 성수동 신촌이 대이태원 걸어다닐 수도 없지.
ถัดมาที่ชั้นที่ 3 จะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวประวัติชีวิตส่วนตัวครอบครัว และการก่อตั้งฟาร์มโชคชัยผ่านทางภาพถ่ายของคุณโชคชัยครับ
차원 커피를 마시며 그대 나에게 무슨 말이라도 해줘. 나는 진짜 내 무지개를 띄워주리.
ในส่วนของชั้นที่ 4 จะเป็นห้องสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดเด่นของชั้นนี้จะอยู่ที่เรือหยกแกะสลักลำใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
못 죽고 그대 없는 홍대 성수동 신촌이 대
เรือลำนี้ก็ใช้เวลาในการแกะ 3 ปีเลยแหละครับ
도 없지. 사랑은
ชั้นสุดท้ายชั้นที่ 5 ก็จะย้อนเวลาเข้าสู่บรรยากาศจำลองของป่าดงดิบดงพญาไฟในช่วงปี 2499 ชมบรรดาสัตว์ป่าน้อยใหญ่นานาชนิดที่เคยมีอยู่ในอดีต พร้อมกับการจำลองน้ำตกเหวสุวัตด้วยล่ะครับ
매일 똑같은 노래를 듣다가 온다.
สำหรับพิพิธภัณฑ์โชคชัยนะคะ คือสถานที่ที่เปิดขึ้นเพื่อจัดแสดงสิ่งของสะสมส่วนตัวของคุณโชคชัย ที่ท่านเก็บรักษาไว้เป็นระยะเวลากว่า 60 ปี เพราะว่าท่านเชื่อว่าสิ่งของแต่ละชิ้นค่ะ มีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าคุณค่าทางราคานั่นเอง พิพิธภัณฑ์โชคชัยรังสิตนะคะ ตั้งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ ก็สำหรับการทำการของเราเนี่ยก็จะงดให้บริการวันจันทร์วันเดียวนะคะ เปิดเวลา 9 โมงเช้าปิดรับกรุ๊ปสุดท้าย 4 โมงเย็นค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะพิพิธภัณฑ์โชคชัยรังสิตนะคะ ก็มีโปรโมชั่นมากมายหลากหลายให้ได้เลือกกันนะคะ ลองเข้ามาติดตามโปรโมชั่นได้ที่ Facebook นะคะโชคชัยมิวเซียมค่ะ หรือโทรศัพท์กลับมาถามก่อนได้นะคะที่ 025322846 ต่อ 196 ค่ะ
วิธีเดินทางมาที่พิพิธภัณฑ์โชคชัยนะครับ ก็ให้วิ่งถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้ามาทางรังสิตนะครับ พอขับผ่านตลาดสี่มุมเมืองก็จะเจอกับที่กลับรถใต้สะพานเราก็ยูเทิร์นกลับเลยครับ จากนั้นก็ให้ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นป้ายร้านโชคชัยสเต็กเฮาส์นะครับ ก็ให้เลี้ยวรถเข้ามาจอดด้านในได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่สามารถมาชมได้ทั้งครอบครัวเลยแหละครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าวันหยุดนี้จะไปเที่ยวที่ไหนดี ก็ลองมาที่พิพิธภัณฑ์โชคชัยริมถนนวิภาวดีได้นะครับ
내 무지개를 띄워주리.
하루도 이틀도 사흘도 배겨낼 수가 없네. 못 살고 못 죽고 그대 없는 홍대 성수동 신촌이 대 이태원 걸어다닐 수도 없지. 사랑은.